ผมร่วงแบบเนี้ยอีกไม่นานจะหัวล้านจริงหรอ อยู่ดีๆผมก็ร่วงไม่หยุด เอามือสางทีหลุดมาเป็นกำจากผมที่เคยหนาๆกลับบางลงทุกทีทุกทีจนเครียดไปหมด มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ช่วงหลังๆนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่เนืองๆว่าฉีดวัคซีนแล้วผมร่วงบ้าง หรือว่าหลังคลอดแล้วมีผมร่วงเยอะบ้าง หรือบางคนไม่ได้ทำอะไรเลยแต่อยู่ดีๆผมก็ร่วงเอาร่วงเอา แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมาดูกันค่ะ ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ การที่มีปัญหาผมร่วงหนักๆเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากหนังศีรษะเท่านั้น แต่ว่าเป็นสัญญาณของการเสียสมดุลภายในร่างกายนะคะ ซึ่งในทางแพทย์จีนเนี่ยเกิดได้จาก 3 สาเหตุใหญ่ด้วยกัน อย่างแรกค่ะ ไตพร่องนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดมาจากการใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล ทั้งพักผ่อนน้อย นอนไม่เป็นเวลา อดอาหารมากเกินไป หรือว่าออกกำลังกายหนักมากเกินไป หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ที่มากจนเกินไปนะคะ ซึ่งไตในทางแพทย์จีนเนี่ยเขาจะควบคุมดูแลเกี่ยวกับฮอร์โมนทางเพศ การเจริญเติบโตและก็ความแข็งแรงของร่างกาย ซึ่งเมื่อไตไม่แข็งแรงนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความเสื่อมง่ายกว่าปกติ ผมจึงหลุดร่วงได้ง่ายตามไปด้วยนั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะ เกิดจากชี่ตับติดขัดหรือก็คือเรื่องของความเครียดความกังวลนั่นเองค่ะ โดยตับในทางแพทย์แผนจีนนะคะ เขามีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ชี่เพราะเมื่อเครียดแล้วนะคะ มันจะทำให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนไม่ค่อยดีเกิดการติดขัดขึ้นมา เลือดไปหล่อเลี้ยงหนังศีรษะได้ไม่เพียงพอนะคะ จึงทำให้ผมเนี่ยหลุดร่วงง่ายได้นั่นเอง อย่างที่3ค่ะ เลือดและชี่พร่อง ซึ่งเกิดได้จากการที่เราเสียเลือดและชี่ไปมากๆในคราวเดียว อย่างเช่นผมร่วงมากหลังคลอดนะคะ หรือว่าหลังไม่สบายหนักๆหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีภาวะเลือดน้อยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ก็จะยิ่งทำให้ไม่มีเลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงเส้นผมได้อย่างเพียงพอ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ นอกจากจะทำให้ผมร่วงง่ายแล้วเนี่ย อาจจะยังมีอาการกลุ่มหน้ามืดเวียนศีรษะนะคะ ปลายมือปลายเท้าเย็น หรือว่านอนไม่ค่อยดีรวมด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครที่มีอาการผมร่วงหนักผมร่วงไม่หยุดจนบางไปหมดแบบที่หมอเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ มีอาการแบบไหนแล้วมีจุดเริ่มต้นยังไง มาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวในตอนหน้านะคะ หมอจะมาเล่าวิธีแก้แบบตรงจุด ให้ผมเราหยุดร่วงเยอะๆ กลับมาหนาฟูเหมือนเดิม จะมีวิธีอะไรบ้างรอติดตามชมกันนะคะ ฝากติดตามชมช่อง Meiny Harmony สาระสุขภาพดีจากศาสตร์พันปีแพทย์แผนจีนกับหมอเมย์กันด้วยนะคะ